อยากให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาหน้ามาเดินสักสองวัน นี่มาวันที่สองแล้วเลย ใช่ใช่
จะได้ดูได้ครบทุกบูธ
Wait, I've got something to say and wait. I think there's something going wrong and I know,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  but then again, I really, really don't know.
บริษัทนี้ได้มีโอกาสมาออกงานแสดง BOI Fair ปีนี้ก็เลยนำสินค้าหลักของบริษัท หลายชิ้นหลายตัวมาออกแสดง อย่างเช่นเรามีเรื่องของการทำผลิต อาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกนะฮะแล้วก็ไก่ปรุงสุกสำเร็จรูปที่เราส่งออกไปในต่างประเทศทั่วโลก นะครับเนื่องจากบริษัทเราเป็นธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม นะครับครบวงจรนะครับนอกจากนี้เราก็มีธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องแป้งสาลีนะฮะซึ่งนำเข้ามานะครับ บริษัทเองก็มีโรงงานผลิตอาหารสัตว์ นะครับแล้วก็โรงงานผลิตถุงพลาสติกด้วยครับนอกจากนี้เราก็มีเรื่องการทำฟาร์มนม นะครับแล้วก็มีนมคันทรีเฟรชนะครับ ยู เอส ที ก็มีนะครับ ครับแล้วก็ นอกจากนี้เราเองก็มีเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านฟาร์มต่างๆนะครับเป็นลักษณะของครบวงจรเหมือนกัน
Stop, look, listen to what I've got to say.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน BOI Fair สองพันสิบสอง ค่ะ และอยู่ที่บูธของนี่เลยนะคะ ที ยู เอส ค่ะ วันนี้นะคะ ที ยู เอส ได้นำนี่ในแต่ละส่วนนะคะ ถึง เจ็ด โซนด้วยกันมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่าน แต่ละโซนนะคะ เราก็จะแบบมีมีมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารทะเลแช่แข็ง ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยทุกท่านอาจจะรู้จักในส่วนของซีเล็คค่ะ ด้านนี้เลยเนี่ยกระป๋องซีเล็คแบบนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะพกติดที่บ้าน เพราะว่ามหกรรมที่นี่เรามานำมาให้รู้จักในส่วนของซีเล็คทูน่าและก็ที่สำคัญในส่วนของซีเล็คและก็ สิบเอ็ด บริษัทชั้นนำนะคะ ยังช่วยในโครงการซื้อซีเล็คหนึ่งกระป๋อง ร่วมบริจาค หนึ่ง บาทให้กับโรงเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วม คืนรอยยิ้มให้กับน้องๆด้วยค่ะ
อันนี้บูธสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเอ่อนวัตกรรมใหม่ เราจะมีเครื่อง อันนี้เครื่องแรกเนี่ยนะคะตอนแนะนำอันนี้มันจะมีเราจะมีเครื่องการเชื่อมต่อตะเข็บโดยไร้ฝีเข็มโดยใช้คลื่นเสียงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทางด้านนี้นะคะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์นะคะอ่า การตัดอ่าเลเซอร์คัทเนี่ยคือมันจะได้เป็นรูด้านข้างอะนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการเชื่อมต่อตะเข็บ นะคะ โดยไร้ฝีเข็มโดยการผ่านความร้อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เป็นการเชื่อม เอ่อเป็นการเชื่อมต่อผ้าโดยใช้อ่าเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็ใช้ได้สำหรับผ้าใยสังเคราะห์อะค่ะ
ใช้ได้แต่ผ้าใยสังเคราะห์อย่างเดียวเลยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะ เป็นผ้าใยสังเคราะห์ทุกประเภทอะค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือลดการระคายเคือง
แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้มีวางจำหน่ายอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ยังเลยอะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่จะให้ดูอะค่ะ
ก็จะมาแนะนำนะคะในเรื่องของระบบการวางแผนน้ำอ่าบางทีนะคะ
วันนี้นะครับซันว่า ที่เรารู้จักกันดีนะครับ หกสิบ ปีที่ เคียงคู่กับอุปกรณ์ประปาคุณภาพสูงนะครับ ทองเหลืองทนไม่เป็นสนิมนะครับ ปีนี้นะครับในบูธของเรานะครับได้นำนวัตกรรมใหม่นะครับ มานำนวัตกรรมที่ทำโดยคนไทยนะครับ เพื่อคนไทยแล้วก็เพื่อให้ประเทศไทยเรายั่งยืนนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ การบริหารจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ผ่าน อิเล็กทรอนิกส์มิเตอร์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นคอมพิวเตอร์เป็นระบบพกพาหรือเป็นระบบสัญญาณวิทยุนะครับก็จะ ขอนำเสนอ ให้กับ ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ภาค ที่อยู่อาศัยอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมหรือว่า เจ้าของ บ้านที่เราต้องการที่จะต้อง รับทราบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับในระบบของเราหรือไม่นะครับ
ที่บูธนี้นะคะก็เป็นบูธของไทยรุ่งค่ะ ยอดยนตกรรมไทยเพื่อคนไทยนะคะ ผลิตโดยวิศวกรคนไทยค่ะ ซึ่งก็วันนี้นำรถมาจัดแสดงโชว์ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ในรุ่นของทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นในรุ่น เอ็ม ยู วี โฟร์ ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที อาร์ Transformer ค่ะ
Taking hits off the surface.
ค่ะซึ่งในงานวันนี้นะคะก็เรียกว่านำศักยภาพของวิศวกรไทยเนี่ยนะคะมาให้ทุกท่านเนี่ยได้สัมผัสกับยนตรกรรมทั้งสองรุ่นโดยเฉพาะตอนนี้ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะกับรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่ได้แนะนำกันไปนั่นก็คือ New ที อาร์ Transformer นั่นเองค่ะก็คือรุ่นนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เป็นเจ้าของแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ชอบรถที่นะคะเป็นในสไตล์ เอ็ม ยู วี โฟร์ เนี่ยนะคะก็อาจจะได้เพียงแค่ชมเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีการจัดจำหน่ายค่ะ เราจะเน้นในเรื่องของทางราชการทหารนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจอยากจะได้รถ เอ็ม ยู วี โฟร์ หรือว่าอยากจะได้ไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันนะคะ ก็สามารถนำชุดแต่งของ เอ็ม ยู วี โฟร์ ค่ะ มาแต่งใน Transformer ได้นะคะ ก็จะมีวินลากจูงนะคะ กระจังทางด้านหน้าที่เป็นรูปตาข่ายค่ะ แล้วก็กันชนหน้ารวมไปถึงกับกันชนหลังค่ะ
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามพัน ซีซีนะคะแล้วก็โครงสร้างตัวถังรถเนี่ยแกร่งแล้วก็ถูกออกแบบและวิเคราะห์ความแข็งแรงด้วยระบบคอมพิวเตอร์รวมถึงเรื่องสีเรื่องคุณภาพการพ่นสีต่างๆเนี่ยคือเทียบเท่ากับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำเนี่ยนะคะที่ต่างประเทศเขาเลือกใช้กันเนี่ยนะคะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลยดังนั้นก็คือในเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของความอเนกประสงค์เพราะว่าเป็นรถขนาดห้าที่นั่งนะเป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้แบบสมบุกสมบันนะอย่างคุณแนนนี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการลุยป่าผจญภัย
ใช่ ก็ถือว่าดีมากค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือว่าในช่วงของน้ำท่วมนะคะ ก็ทางบริษัทของไทยรุ่งอะค่ะ ก็ได้รวมน้ำใจนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยค่ะ ก็มีหลายจังหวัดเลย มีอ่างทอง แล้วก็มีบางบัวทองค่ะ
อืม
คือลุยจากสนามจริงจริงๆว่าสามารถที่จะลุยน้ำลึกได้ หนึ่ง เมตร แล้วก็สามารถไต่ทางลาดเอียงได้ หกสิบ องศานะคะ
ค่ะยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจกับยนตรกรรมอเนกประสงค์ฝีมือของคนไทยเพื่อคนไทยในราคาที่ประหยัดนะคะวันนี้ New ที อาร์ Transformer มาให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วด้วยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แวะเวียนเข้ามาได้นะคะ กับที่บูธของไทยรุ่งค่ะ
ค่ะฮอสามนะคะ Challenger ฮอสามค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Wait, I've got something to say and wait. I think there's something going wrong, and I know, I know.
อย่างด้านข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อบ้าน เอส ซี จี Heim นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านที่มีโครงสร้างพิเศษค่ะ สามารถที่จะเอ่อรับมือกับเอ่ออาการแบบแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าทางด้านนี้เนี่ยค่ะ ก็เป็นซีเมนต์บังเกอร์นะคะ
ซีเมนต์บังเกอร์นะคะ
ค่ะซีเมนต์บังเกอร์จะเป็นรูปทรงกระบอก เป็นเนื้อซีเมนต์ที่มีความแข็งแรงเหนียวนะคะ
ค่ะ
เวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินถล่มใส่แผ่นดินไหวแรงระเบิด ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบังเกอร์ก็ได้รับความปลอดภัย